มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อค้าเปิดใจหลังปิดตำนานห้างดังคลังพลาซ่า พนักงานกว่าร้อยชีวิตตกงานค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นชื่อดังของคนโคราช คลังพลาซ่าสาขาอัสดาง โดยนายไพรัตน์ มณศิลป์ รองประธานกรรมการผู้จัดการบริษัทคลังพลาซ่าจำกัด ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า สาม สาขา ประกอบไปด้วยคลังพลาซ่าอัสดาง คลังพลาซ่าจอมสุราง และคลังวิลล่าสุรนารายณ์ ได้ออกหนังสือประกาศแจ้งเรื่อง แจ้งปิดการให้บริการห้างสรรพสินค้า คลังพลาซ่าสาขาอัสดาง อย่างเป็นทางการ เมื่อวานนี้ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้หลังจากมีประกาศอย่างเป็นทางการออกมา ทำให้พนักงานบุคลากรของห้าง ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวโคราชต่างรู้สึกตกใจและเสียใจ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฮียแขก พ่อค้าขายโรตีวัย หกสิบห้า ปี เจ้าของร้านโรตีมัตตบะ มิสเตอร์มุฮัมมัดแอนด์ฟาติมะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม และขายอยู่หน้าห้างมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว ได้เล่าความรู้สึกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ารู้สึกเสียดาย เพราะตนย้ายมาขายโรตีที่หน้าห้างมานานแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เป็นธรรมดาที่ต้องแยกย้ายกระจายหายกันไป อะไรมันจะเกิดก็ค่อยว่ากัน ลูกค้าพ่อค้ารายอื่นๆ รวมถึงอายุของห้าง ก็เคยเดินมาปรับทุกข์กับตนถึงสภาพเศรษฐกิจที่นับวันจะแย่ลงทุกที ซึ่งหลังจากห้างปิดตัวลงแล้ว พนักงานร้อยกว่าชีวิตก็ต้องตกงาน ต้องไปหางานใหม่ทำ ส่วนตนก็คงต้องดูสถานการณ์ก่อน ถ้ายังอยู่ตรงนี้แล้วขายของได้ก็จะอยู่ต่อไป แต่ถ้ามันซบเซาก็ถึงเวลาต้องพักผ่อนแล้ว เพราะว่าอายุก็มากแล้ว ก็น่าเสียดาย แต่จะให้ทำยังไงได้ เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม พ่อค้าเปิดใจหลังปิดตำนานคลังพลาซ่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ